สวัสดีค่ะ พาดูเสื้อที่เรามีการแก้ทั้งตัวตัวนี้นะคะ คือแก้อกเอวสะโพกเข้านะคะ แล้วก็มีเก็บกลางหลังค่ะนะคะ ตอนแรกเขาจะตัวใหญ่นะคะ ก็คือถูกเก็บเข้าประมาณอก 3 นิ้วเอว 3 นิ้วสะโพก 3 นิ้วนะคะ วิธีการแก้อย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ ก็คลิปนี้จะมาแก้งานนะคะ พอดีอ้อยกำลังแก้งานเป็นแบบของครูที่เขาส่งต่อกันมานะคะ เป็นผ้าไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราให้ลูกค้าลองแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ้อยก็จะกัดมาให้แบบนี้นะคะ กัดออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตามสัดส่วนของตัวเจ้าของเลยค่ะนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ไซส์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเลยจะเก็บเยอะหน่อยค่ะ นี่เราก็มองดูว่าถ้าซ้ายขวาเนี่ยถ้าตะเข็บข้างไม่พอเราก็มาช่วยกลางหลังด้วย เพราะว่าการที่เราเก็บแต่ข้างอย่างเดียว บางทีตรงนี้เขาก็จะเหลือ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเก็บตรงนี้ช่วยด้วยนะคะ นี่เราก็กัดเข็มหมุดที่ตัวเขาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาติ๊กค่ะ เอาชอล์กติ๊กแบบนี้นะคะ ติ๊กตามตำแหน่งที่เรากัดเข็มหมุดไว้ข้างนอกอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราติ๊กออกมาแล้ว เราก็มาแกะออกค่ะ จะทำให้เรารู้ว่าเราควรแก้เท่าไหร่ตามตำแหน่งที่ว่า เมื่อแก้ออกมาแล้วก็จะได้ตามเป๊ะเลยค่ะนี่เมื่อเราติ๊กออกเนี่ยเมื่อเราแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นตำแหน่งที่เราติ๊กไว้เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาวัดนะคะ เราก็มาวัดเนี่ยเฉลี่ยให้สองข้างได้เท่ากัน แล้วก็จับเย็บไปนะคะ ตรงนี้ก็เลาะออก ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่ทำเหมือนกันนะคะ นี่ติ๊กแบบนี้ค่ะ เนี่ยติ๊กให้เขาเห็นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก่อนจะแกะเข็มหมุดออก เนี่ยวิธีการแก้งานเพื่อให้ออกมาเป๊ะตามที่ วิธีการแก้งานเพื่อให้ตำแหน่งออกมาใกล้เคียงกับที่ เราวัดตัวเขาไว้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็แกะออกมานะคะ นี่อ้อยก็จะต้องล็อกนี่เป็นแบบนี้ค่ะ เฉลี่ยสองข้างให้เท่ากัน เพราะว่าตอนที่เรากัดนะบางทีเราจับตะเข็บข้างไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราติ๊กออกมาแล้วเราก็วัดแต่ตำแหน่งเนี่ย อย่างเช่นมีข้างสองข้างเนี้ยเราก็เอาข้างน่ะที่เรากัดไว้เนี่ยมาวัดรวมกัน แล้วก็มาหารเฉลี่ยให้เท่ากันว่าพูดง่ายๆว่าแต่ละชิ้นเนี่ยต้องเก็บเข้าเท่ากันนะคะ อย่างสมมุติว่าตัวนี้เก็บอกเข้าอยู่ที่ประมาณข้างละนิ้วครึ่ง ก็ต้องวัดอยู่ที่ตรงนี้ชิ้นละ3กระเบียดค่ะนะคะ ตรงเอวก็3กระเบียดถ้าเก็บ3นิ้วนะค่ะ ก็เฉลี่ยเอาแบบนี้นะคะ ส่วนสำหรับตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะว่าให้เก็บไปตามเส้นของเขาตรงเส้นกลางนี่เลยค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นข้างเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราวัดรวมกันก่อนแล้วถึงมาเฉลี่ยให้แต่ละชิ้นเท่ากันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นอ้อยก็จะไปเลาะนะคะ แล้วก็มาเย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิม ตะเข็บที่เราเยอะมากเกินไปตรงนี้เราก็โค้งออกได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ เย็บตะเข็บข้างและกลางหลังติดกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตะเข็บข้างเราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกแล้วก็โค้งให้เหลือสักประมาณ1นิ้วค่ะนะคะข้างหลังนี้ไม่ต้องตัดออกเพราะว่าของเดิมเขาอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วอยู่แล้วค่ะตรงนี้ใหญ่กว่านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ก็เหมือนกันค่ะเมื่อเราเย็บเสร็จแล้ว อะไรที่เราเก็บเป็นวงแขนเนี่ยวงแขนที่ยิ่งตัวเล็กๆอ่ะเราคว้านลงได้นะคะเพราะว่าพอเราเก็บตะเข็บข้างเข้าอ่ะแบบเหมือนกับอกเข้าหายไป3นิ้วน่ะแล้ววงแขนตรงเนี้ยเหมือนกับเขาจะตื้นแล้วเวลาใส่อาจจะตึงได้อ้อก็จะคว้านลงประมาณเกือบ1เซนเลยนะคะดูเอาค่ะว่าวงแขนนะเมื่อเราคว้านแต่งใหม่แล้วอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือตรงเนี้ยลดลงแล้วตรงเนี้ยก็คว้านแต่งแล้วก็เย็บเส้นใหม่ได้เลยค่ะไม่ต้องเลาะออกเยอะนะคะเลาะออกแค่พอที่เราจะเปิดเย็บได้ค่ะแต่ตรงเนี้ยเวลาเราคว้านเนี่ย เราก็คือคว้านให้เขาต่ำลงเนี่ยอย่างสมมติเส้นเดิมเขาอาจจะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่เส้นบนตรงได้โค้งเลยนะคะแล้วเราก็คว้านเย็บไปนะคะก็จะทำให้แขนที่คนตัวเล็กๆอ่ะเวลามาเก็บเข้าอ่ะมันจะเกิดปัญหาว่าชอบตึงตรงแขนตรงใต้รักแร้นะคะเราก็คว้านให้เขาต่ำลงนั่นเองค่ะสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันจ้ะก็เข้าโค้งให้เรียบร้อยแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่นะคะ นี่ก็เป็นแบบเสื้อที่เขาเรียกว่าเสื้อคอปีนนะคะ เป็นเสื้อที่คุณครูเขาให้กันมาแล้วก็พอดีคนนี้เพิ่งจะได้บรรจุนะคะก็ยังไม่มีผ้าไทยตัดไม่ทันก็จะมีรุ่นพี่ให้มาทีนี้ตัวใหญ่ก็มาแก้กันแบบนี้ค่ะนี่เขาเรียกว่าคอปีนนะคะ เป็นคอปีนเสื้อป้ายค่ะแบบนี้ป้าย เพราะอะไรที่เป็นเสื้อที่เป็นแบบตรงเนี้ยกลางตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นกระดุมกลางนั่นเองนะคะ ค่ะเสื้อที่มีลักษณะทะแยงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเสื้อป้ายนะคะ นี่เขาก็จะเกยมาแบบนี้แล้วเขาก็จะติดกับดุมแปะตรงนี้นะคะเป็นผ้าครูบัวค่ะอันนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไทยของครูบัวนะคะ เป็นชื่อลักษณะผ้าเขาน่ะชื่อผ้าครูบัวค่ะเขาก็จะมีลายแบบนี้เอามาแต่งนะคะ นี่จ้าเป็นแบบนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ เสื้อ ที่เรามีการแก้ให้กับคุณครูนะคะก็เทคนิคนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะชอบก็ลองไปทำตามได้นะคะแก้ได้เองง่ายๆค่ะคือพูดง่ายๆว่าเราใส่เสื้อตัวนั้นแล้วเราก็กัดเข็มหมุดข้างนอกค่ะกัดเข็มหมุดปุ๊บเราก็เอาชอล์กติ๊กไว้ข้างในแล้วเราก็เก็บเย็บ ไปตามเข็มหมุดที่เรากัดไว้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ